รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel มาเจอกันเป็นประจำกับบันทึกหมากรุกของ เอ ไอ นะครับ แดง เอ ไอ ขาวผู้เล่น PlayOK เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปศึกษายุทธวิธีในการบุกคู่ต่อสู้สไตล์ เอ ไอ พร้อมกันครับ ดูว่าจะมีวิธีการเข้าทำเกมยังไงสำหรับในกระดานนี้ เปิดเป็นเบี้ยคู่ขวาเอาละ จะเจอกับมาขวาไหม คู่ต่อสู้ เอ ไอ เปิดเบี้ยคู่ขวาเหมือนกัน พักหลังๆ เอ ไอ นั้นใช้ม้าโยงขวาบ่อยครับ ก็เป็นกรณีที่น่าศึกษามากครับสำหรับ เอฟ ซี สายม้าโยงขวา เผื่อได้แต้มใหม่ๆที่น่าศึกษาไปปรับใช้กัน จังหวะนี้สามเบี้ยมา เอ ไอ แทงสกัดเลย เอายังไงดี จะทิ่มสูงหรือว่าจะกินช็อตนี้ ไม่สนครับ ปูสี่เบี้ยเลย โอ้โห เอ ไอ เอาไงดี ก็ตามสไตล์ครับ เบี้ยตัวนี้ต้องกินตัดเข้าไป เดินโคนตำแหน่งนี้ อ่า ปูทางเรือละอย่างนี้ ดูว่าจะใช้งานไหม ผู้เล่นไปโอเคจะรับมือยังไง เดินโคนครับ ช็อตนี้ โอ้โห เอ ไอ เอาไงดี เอ ไอ เลือกเดินนะ ม้ามาตำแหน่งนี้ เกาะเม็ดไปก่อน ถอย โอ้โห เอาอยู่ไหมเนี่ย บุกขึ้นไป โอ้โห โดนแต้มนี้เข้าไป อ่า โดนจนได้ผู้เล่น PlayOK นี่อุตส่าห์ระวังตัวขนาดนี้ยังโดนเลย กินเลยครับผม อ่ะ ไม่ฟังเสียง ดูครับ อยู่ดีครับผม โอ้โห อ่า กินเลยครับผม มา ไหนๆก็ไหนๆชวนไอทะเลาะเลยครับ อื้อหือ อ้าว แทง ดูว่า เอ ไอ คิดช็อตนี้ยังไง วิเคราะห์ล่วงหน้าไว้หรือเปล่า เอ ไอ ครับ เลือกกินเบี้ยตัวนี้ก็ได้ครับ อ่ะ เกาะโคน เกาะเม็ดครับ เดินเม็ดโคนขาด เดินโคนเม็ดขาด เอาสิ จังหวะนี้ งั้น ไล่เลย อ่า ก็มีเรียกว่าความเหนียวครับสำหรับรูปเกมของ เอ ไอ นะ ขุนผูก อ่า ขุนผูกเหมือนกัน เดินโคนไล่ ช็อตนี้เด้งหนีครับ แม่เหนียวจริงๆลูกเหนียว เอ ไอ จังหวะนี้ครับ ไม่ให้เม็ดเข้ามายุ่งครับ กดไว้เลย เสิร์ฟม้าขึ้นมา ดูว่าจะเอาอยู่ไหม สองลำครับ โอ้โห เอ ไอ เอาละ ทีนี้ เอ ไอ บอกงั้นปิดทางไว้ก่อนครับ ลำเดียวก็รับมือแย่อยู่แล้วครับ จังหวะนี้ ทำยังไงดีผู้เล่น PlayOK อ่า เดินขุนมาตำแหน่งนี้ เอ ไอ ก็เหมือนกับมีแผนจะทำอะไรบางอย่าง จังหวะนี้เดินโคนลุยขึ้นมาเลย เอาใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กันว่าจะเจาะหน้าขุน เอ ไอ เข้าไหม จังหวะนี้ซ้อนเลย โอ้โห จังหวะนี้ โดนไปสามปากนะสำหรับเม็ด ต้องแก้ไขแล้วล่ะ ม้าผูก ดูครับ ชั้นเชิงลายคลามจริงๆครับ ขุนไล่เรือ อ่ะย่อครับ เกาะม้า จังหวะนี้เดี๋ยวเสิร์ฟเม็ดไปให้แล้วกัน ต่างฝ่ายต่างตึงกำลังอย่างเข้มงวดครับ จังหวะนี้ เอ ไอ เปิดแต้มนี้เลย ถามต่อเรือ จะสู้หรือจะถอย ถอยดีกว่าผูกเม็ด อ่ะ อุ่นใจหน่อย มีโคนมาผูกเม็ดไว้ เอ ไอ มาขยี้ที่ปีกขวาสิทีนี้ อ่ะขัดครับ ไม่สู้ จังหวะนี้ เอ ไอ ขึ้นโคนขึ้นมา โอ้โห อย่างนี้ยุ่งละสำหรับหน้าขุนขาว ถอยดีกว่าครับ จังหวะนี้กินเปิดทางเรือเลย โอ้โห สวยงามแต้มนี้ไม่ให้เปิดครับ ใช้เม็ดกินยังเหนียวอยู่ เอ ไอ เหนียวใช่ไหม ไหลโคนเข้าไป โอ้โห ผู้เล่น PlayOK โดนอย่างนี้ครับ น่าปวดขมับจริงๆ เจอม้าเจอเรือ เจอโคน เรียงเป็นหน้ากระดานเลย อ่ะ ต้องเคลียร์ครับ center ไม่เอาครับ ย่อ ไหลโคนบุกขึ้นมา เอ ไอ ตีโต้ยังไง เอ ไอ ครับผม ตีโต้กลับด้วยการตอกโคนใส่ขุน ขุนหลบมานี่ ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ อ่ะเหนียวใช่ไหม อ่ะ สงครามประสาท จังหวะนี้จับเรือ ฟาด โอ้โห เอาละ ย่อ ย่ออย่างนี้ผู้เล่น PlayOK จะไหวไม่ไหวครับ อ่ะ ลุก อือหือ เอาหนีครับ หนีสุดชีวิตจริงๆ โอ้โห หนีมานี่เจอโคน ตำเข้าไป หนึ่งที เอาเลี้ยวมานี่ ขุนสู้ชีวิตจริงๆ อ่า นวดหลังให้ซะหน่อย ลุก ไปไหนครับ ม้าบัง เอาละ เริ่มที่จะล้อมกรอบครับ ตีขุนขาว อย่างนี้ครับ กดเลยสองลำ อื้อหือ รุนแรงจริงๆ เกมบุก เอ ไอ แต่ว่าก็ยังเหนียวอยู่ครับสำหรับโครงสร้างของหมากสีขาว ไม่ใช่ขนมครับผม เอ้า ลุกไปทีหนึ่ง ขอสวนหน่อยเถอะ เอ ไอ เอ ไอ ก็มีเป๋เหมือนกัน มา กินไหม กินเลยครับ เอาสอง เปิดคลองเรือ โอ้โห ช็อตนี้ เอ ไอ ไม่กินโต้ด้วย เลือกฟาดลุกก่อน ลุก ดูเชิงที่ขุนจะไปไหน ขุนจะไปไหนได้ครับผมเนี่ย เอาละ น่าจะมามุมร้อยศพอีกแล้ว <laughs> สำหรับขุนขาวเรา ช็อตนี้ ตามขยี้ครับ เห็นแผลแตกแล้วก็สับศอกขยี้ไปใหญ่เลยช็อตนี้ ถ้าเป็นมวยก็เลือดอาบหน้าแล้วสำหรับขุนขาว ตามครับผม ฟาดอีก โอ้โห เอาจนได้ครับ ตอนเข้ามุมเชือกจังหวะนี้ กินเลยครับ ไม่ฟังเสียง ไม่เก็บไว้ให้เป็นเสี้ยนหนาม อ่า จับเรือ ฟาด หลบครับ อือหือ ดูครับ นับถือจิตใจผู้เล่น PlayOK จริงๆ หลบครับ โดนลุกก็ต้องหลบ ช็อตนี้ คงถึงเวลาต้องมอบตัวแล้วสำหรับขุนขาวครับผม โอ้โห เอ ไอ ฟาดถึงจนเลยครับ ตีถึงตายเลยครับเนี่ย อื้อหือ ติดหมดครับ จับเรือ ฟาดทำลุกจน ขุนขาวด้วยรูปนี้ครับ สอบพลังกันระหว่างเรือสองลำแล้วก็เบี้ยหงาย เอาจนได้นะ เอ ไอ นี่ร้ายจริงๆครับ ตัวนี้ เชื่อว่า เอฟ ซี สายม้าโยงขวาและผู้ที่ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทย น่าจะได้ไอเดียและก็ความบันเทิงกลับไปทุกท่านครับ ชื่นชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนมาแท้หมากรุกไทยฝากกดติดตาม เจอกันใน อี พี หน้าครับ สหายนักโขกทุกท่าน